สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูนัทนะคะ วันนี้ เรานะคะจะมาทำกังหันลมกันนะคะ เด็กๆเคยทำหรือยังคะ นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ มีลูกปัด กาวนะคะ ก็จะมีหลอดดูด ก้านลวดนะคะ มีดคัตเตอร์นะคะ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็กระดาษนะคะให้เด็กๆนะคะตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็พับ นะคะพับแบบนี้ แล้วก็พับ อีกด้านเลย เด็กๆก็คลี่ออกนะคะ แล้วเราจะใช้คัตเตอร์ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะตัดตรงนี้นะคะจาก ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะไม่ต้องตัดเข้าลึกนะคะ ตัดออกมาทุกอันเลยเฉพาะตรงนี้นะคะ ทั้ง4อันเลยนะคะ แล้วทั้ง4ด้านนะคะ เราก็จะมาพับกันนะคะพับจากตรงนี้นะคะ ทำให้ดูนะคะพับจากตรงนี้มาตรงกลางนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ต้องทากาวตรงนี้นะคะ จะทากาวตรงนี้ ตรงกลางนี้เลย นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็พับลงมา แบบนี้ ทุกอันเลยนะคะ นะคะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใช้ คัตเตอร์นะคะกรีดตรงกลางนะคะเจาะตรงกลางนิดหน่อยเพื่อที่เราจะได้ใส่ลวดลงไปนะคะ เจาะลงไปนะคะ เราจะใช้ลวดนะคะ ใช้ลวดแล้วก็เราจะงอตรงนี้ให้มันหักให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสียบด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหลังกังหันของเรานี่ เสียบเข้าไปแล้ว แล้วด้านหน้านะคะด้านหน้าเราก็จะใช้ลูกปัดนะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ ตรงก้าน ลวดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหักก้านลวดล็อกข้างหน้านะคะล็อกลูกปัดข้างหน้าไว้นะคะ โอเคอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ลูกปัดอีกอันนึงนะคะ อีกเม็ดนึงนะคะ เสียบตรงด้านหลัง ด้านล่างนี้นะคะ ใส่เข้าไป นะคะเสร็จแล้วเราก็จะล็อกตรงนี้ ลองทดสอบดูนะคะ ลองทดสอบดูถ้าได้แล้วเราก็ไม่ต้องล็อกก็ได้ข้างหลังนะคะ เด็กๆทดลองดูนะคะ เราก็จะใส่สุดท้ายเราก็ใส่ หลอดดูด นะคะ แล้วเด็กๆลองหมุนดูสินะ เด็กๆลองหมุนดูซิว่าทำได้ไหมถ้ามันหมุนแสดงว่าใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะของครูนัทนะคะเป็นยังไงบ้างคะกังหันลมนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปฝึกทำกันนะคะเอาไว้เล่นที่บ้านนะคะอยู่บ้านก็อย่าไปไกลนะคะก็ฝึกทำกังหันกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนัทขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ